สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอล ว้าพี่น้องคุณ ต่อพี่น้องต่อต่อ อี พี สองพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้เฮาสิลง อ่าซ่องพ่อน้องมินนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฮักก็มาพี่น้องเนาะฮักก็มาแต่บ้านกลางผู้สีพุ่นแหละเนาะ มาฮอดบ้านฮอดเฮือน ปัดหวาฝนแห้งพี่น้องเอ้ย พุ่น แอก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 เสียงเขียดจีหน้าห้องยามค่ำ อืม เฮ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> โธ่ พุ่นพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมน้ำท่วม หนาวพี่น้องเอ้ย ท่านได้อาบหัวน้ำ ขอเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้อง อ่าได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันก่อนเนาะ อืมฝนแห้งพี่น้องเอ้ย ฝนแห้ง อยู่แถวนี้นะเพราะว่าน้ำตะคองลงมาเด้พี่น้องเนาะน้ำลงตะคองลงมาแต่หมู่บ้าน น้ำไหลลงมาเนี่ย ตะคองข้างหมู่บ้านเนี่ย อ่าน้ำก็เลยหลายแถวนี้หลายเป็นพิเศษว่าซั่นซะหลายกว่าหมู่ อยู่ทั้งลุ่มก็สิบ่ค่อยหลายไปไหนเพราะว่าบ่มีทางไหลเด้อันนี้อาศัยน้ำตะคองไหลลงมาแหละ อ่าน้ำก็เลยหลายเนาะ ลงมาย่างเบิ่งหน้าเจ้าของก่อนพี่น้อง อันนี้หน้าเพิ่นเด้นี่ <laughs> น้ำหลายๆ บ่เป็นหน้าเจ้าของเด้ พี่นาเฮาอยู่วังลุ่มนี่ อืม บรรยากาศดีพี่น้องยามแลง <coughs> โอ้ยหนาวจนซบแลพี่น้องเอ้ย หนาวซบแลเลยเนี่ย พูน เฒ่าแม่ว่าฝนตกแห้งแต่มื้อคืนเพิ่นว่า ฝนน่ะตกมาแต่มื้อคืน คืนนี่ก็มืดคืนว่าซั่นป๊าดโธ่ ถ้าแม่นสิเอาเนาะ กล้านี่สบายเลย อู้โธ่ เบิ่งเบิ่งลงไปเบิ่งให้หน้าเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้น้ำเพิ่นอันนี้ของเฮาได้ให้ลุ่มนะพี่น้องเนาะเด้นะลุ่มให้นี่ลงไปนี่ โอ้ยหนาวหนาวหนาว เมื่อยครับรถพี่น้องเอ้ยโอ้ย โทษเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยครับรถขับรถเจ็ดสิบกว่ากิโล เพื่อมาแต่พุ่นมาฮอดเจ็ดสิบปลายกิโลได้หน้าเฮานี่ให้นี่ น้ำบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย ต้องอาศัยมันล้นมาจากนาเพิ่นจังได้มาฮอดนาเฮา บัดอยู่บ้านกลางโพสีบ่อนที่เฮาไปรวมกับแม่หนูน้อยพัดบ่แห้งเด้พี่น้องฝนน่ะน้ำเฮาบ่อั้งซ้ำอั้งก็พอตะล็อกตะแลกแถวอันข้างทางน่ะหน่อยนึงมันมาบ้านเฮาผัดโอ้ยพุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝนตกแห้งเด้นี่นาเฮาอันนี้ตอกโป่งปุ้งปุ้งปุ้งแล้วกำลังสิมืดซุ่มเด้พี่น้องตอนนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทางไฮ่ตากล้าบ่อนเฮาตกกล้าว่ามีน้ำอยู่บ่บุ <coughs> ฟังเสียงเขียดยามค่ำพี่น้องเนาะบรรยากาศยามค่ำๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามค่ำก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอีกแอกอีกแอกอยู่เนี่ยพูนตูบน้อยก็ได้พาแต่มายังบ่ได้ลงไปใกล้จักเทื่อลงไปอ่าเมื่อวานนี่เนาะลงไปเกลืองัวแต่ว่าบ่ได้ไปฮอดตูบไปฮอดแต่งัวเถิกแล้วก็งูขึ้นมาบาดโธ่ดิให้นี่ก็แม่นนะเฮาเด้พี่น้องนี่น้ำหลายๆนี่หนึ่งสองสามเรียนขึ้นไปนี่แม่นเด้นี่เด้มันก็มีน้ำอยู่เด้เนาะโอ้ถ้าบ่แม่นวันศีลนี่มื้อแลงพาพี่น้องไปไต่กบแน่นอน <laughs> อันนี้เป็นวันศีลพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ไปเนาะโอ้ยหน้าเพิ่นเพิ่นแถมคันนาเลยนะเฮาเลยยังบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่หน้าเฮาอันนี้อืมเจ้าเอาหมักหอยก็ออกบ่จักสงสัยอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ยหน้าเพิ่นเพิ่นไถตะกร้าไว้เลยสองสี่ตาเลยเด้นี่คันอยากตกให้พ่อกับพ่อไปเลยคักอีหลี อันนี้น้ำเพิ่นเนี่ยนี่พี่น้องให้นี่น้องเฮาแมนแต่ให้นี่ แต่ก็ให้สามแจสี่แจอยู่ให้ลุ่มหัน แล้วก็ เลี้ยนไปใช้ตะกร้า โอ้ โอ้นาเฮาชุมพ่อพี่น้องเอ้ย ลืมอัดทาง ชุมพ่อน้ำบ่อ้างให้นี่ เจ้าบ่อยู่บ่ได้มาอัดทางพี่น้องเอ้ยน้ำเลยบ่อ้าง อืม บ่ได้อัดทางน้ำไว้ชุมพ่อน้ำบ่อ้าง โอ้ยลุงก็ไถไว้แล้วพุ่นนาลุงดอน ไถหุดไว้แล้วเพิ่นก็ได้ไถหุดตะกร้า อีกสองสามมื้อนี่หญ้ายุบจังหน่อยเพิ่นก็ สิตกบ่จัก บ่ทันได้ฮอดเดือนเจ็ดพี่น้องเนาะฮอดก็เดือนหกครึ่ง มื้อนี้ก็เพ่งสิบห้าค่ำเดือนหก ป๊าดทางลุ่มพู้นพี่น้องพู้นเนาะอ๋อ น้ำเต็มทุ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> อืม นี่น้ำ ตะกร้าเฮาอันนี้พี่น้องนี่ มีน้ำอยู่ อ่าเว้าเรื่องเฮ็ดไร่ไถนาเนี่ยก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยปีนี้ เกษตรกรลาวเฮาเนี่ย ถือว่า อุกใจพอสมควรอยู่เดะเพราะว่าน้ำมัน ก็แพง เฮากายมามื้อนี้เนาะอ่ากระส่วนแพงกว่าน้ำมันแอดซังเด้พี่น้องเนาะ กระส่วนนั่นสิบแปดพัน เท่าใด สิบแปดพันแปดร้อยกว่ากีบนี่แหละเนาะ เอ้ยบ่แม่นสิบแปด สิบเจ็ดพันแปดร้อยกว่ากีบ สิบเจ็ดพันแปดร้อยกว่านี่แหละ แต่ว่าแอดซังน่ะสิบเจ็ดพันสามร้อยกว่าพี่น้อง กระส่วนขึ้นกว่าแล้ว กระส่วนแพงกว่า แอดซังแล้วตอนนี้ อันนี้เฮือนไอ้เคยปลอมพี่น้องนี่เนาะ ทีมงานเฮา เอฟ ซี ก็อยากเห็นอยากเบิ่งทีมงานอยู่ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยอุ้ยมาเบิ่งมุมนี่แห้งพี่น้องเนี่ย อืม น้ำเต็มทุ่งนา <coughs> อันนี้คันนาเฮาบ่ค่อยสูงปานใดก็เลย น้ำก็เลย บ่อั้งหลาย ลุงก็จักว่าเพิ่นไถเช้านี่บ่จักนี่ เพิ่นไถตะกร้าไว้สงสัยไถเช้านี่อยู่ เพราะว่ามื้อวานนี่ ตอนเช้าเพิ่นยังบ่ได้ไถสงสัยไถเช้านี่ โอ้ยไผก็หาวเลยพี่น้องบัดนี้เนาะ ชาวไร่ชาวนาเฮาหาวดงๆแล้วบัดนี้เสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เสีย อ่า น้ำมันปุ๋ยบ่เป็นใจปีนี้ ปุ๋ยก็จากที่เคยสอบกระสอบละปุ๋ยอีแตนเนาะปีที่แล้วเนี่ย กระสอบละ ห้าร้อยกว่าบาท คุมื้อนี้บ่แม่นพันปลายพุ่นบ่ แพงแพงอิหยังก็แพง โอ้ยพี่น้องผมมาดู น้ำเต็มทุ่ง มาฮอดนี้ก็ได้สิได้ล่ำลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอนที่ติดตาม ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมกะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ขอไลค์ขอคนละแชร์ก็พอพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะ อ่าแม่หนูน้อยกะ เพิ่นกะอีกบ่โดนพี่น้องเนาะสิได้ออกหน้าจอแบบเต็มๆรอ อดใจรอพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งพี่น้องสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้อ่าขอกล่าวคำว่าสำบายสำบายดีสำบายดีเอ้าบ่ได้ บ่ได้เป็นตากล้องโดนเว้ากับลิ้นกับพันกันพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ